สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะของสาขาระยองนะคะ จะอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สาขาลำปางอยู่ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะ มาดูโรตารี่นะคะ กุ้งจะพารีวิวโรตารี่พร้อมกับราคาแบบเหมาเหมาแต่สามารถซื้อตัวเดียวได้นะคะ ราคาพ่อค้านะคะ แต่ซื้อตัวเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้านะคะ มาดูโรตารี่กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอันไหนนะคะ ให้แคปหน้าจออันนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดูเบอร์อย่างเช่นตัวนี้นะคะ จะเป็นโรตารี่เบอร์หนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าเป็นราคาแบบพ่อค้าเหมาเลยนะคะ แต่เราให้ไปในราคาแค่ซื้อตัวเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวกุ้งจะพาดูสภาพโดยละเอียดนะคะ ไม่มีภาพถ่ายภาพนิ่งให้ดูแล้วนะคะ ดูได้ที่คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นฟันนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกตัวนะคะ ลูกค้าแต่เราไม่ได้ปรับสภาพเราขายตามสภาพ อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ ดูสภาพนะคะ ตัวจะ ตัวนี้จะไม่ได้มี ยอยให้นะคะ ราคา หมื่นห้าพัน ไปพร้อมแบบนี้เลยนะคะ ฝาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเบอร์หนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ ตัวนี้แคปหน้าจอมาราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุยกับกุ้งที่แบบนี้นะคะ ราคาไม่รวมค่าจัดส่งและขายตามสภาพนะคะ ราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะสำหรับถัดไปนะคะ ดูเบอร์กันก่อนนะคะ เบอร์สอง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไปแบบนี้เลย นะคะ ลูกค้ากุ้งจะดูละเอียดให้ละเอียดเลยนะคะ จะค่อยๆไปนะคะ แต่ละตัวนะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไม่มีฝาไม่มีฝา ไปแบบนี้เลย หนึ่งหมื่น บาท ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แต่ว่ากุ้งมี หา รถจะส่งให้ได้นะคะราคาแยกกันนะคะราคาจัดส่งไม่แพงนะคะ ลูกค้าอีสานนะคะแล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้ตัวที่สาม นะคะตัวที่สามก็ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับตัวที่หนึ่งที่สองแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นใส่กับรถรุ่น แอล สามสี่สามหก นะคะ อ่าตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเบอร์สาม ดูตามสภาพนี้นะคะ ตัวฟันนะคะ อ่า ดูตัวโครงมันนะคะ ตัวนี้มียอยไปพร้อมกับยอยเลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะคะเป็นของคูโบต้านะคะ เค อาร์ หนึ่งหกสอง นะคะ กุ้งไม่ได้ทำรูปภาพแล้วนะคะให้ลูกค้าดูตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์สี่ สามหมื่น บาทโครงสวยๆรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะคะลูกค้า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อันนี้ฝาไปก่อน นะคะโครงสวยค่ะลูกค้า โครงสวย อันนี้จะเป็นฟันนะคะ กุ้งจะพยายามให้ละเอียดที่สุดนะคะลูกค้า ถ่ายให้ชัดที่สุดนะคะตัวนี้จะเป็นเบอร์สี่ตัวนี้ก็ใส่กับรุ่น แอล สาม สี่ สามหกสี่ศูนย์ ได้หมดนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ด้วย อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ราคา สามหมื่น โครงครบนะคะ ตัวถัดไป ตัวถัดไปจะเป็นเบอร์ ห้านะคะเบอร์ห้าเดี๋ยวกุ้งเอาให้ดูก่อนชัดๆแคปหน้าจอมานะห้า สามหมื่น บาทใส่กับรุ่น สี่ห้าสี่เจ็ด และ แอล ห้าสิบ นะคะเป็นรุ่นอันนี้เป็นรุ่น หนึ่งเก้าสาม นะคะ หนึ่งเก้าสาม ราคาไม่แพงเลยหนึ่งเก้าสาม อันนี้จะเป็นเขี้ยวนะคะให้ดูใกล้ๆ ไปพร้อมยอยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะราคานี้นะคุ้มมากๆหาได้ยากแล้วนะคะราคานี้ จะพยายามพาไปให้ดูครบๆนะคะทุกตัวใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้า อ่ารุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสาม นะคะตาช้างอันนี้จะเบอร์ห้านะคะราคา สามหมื่น ตัวถัดไปนะคะ อันนี้ตัวถัดไปจะเป็นเบอร์หกราคา สองหมื่น บาทนะคะลูกค้า อ่าเริ่มกันที่ด้านข้างเลยอันนี้จะเป็นตาช้างทั้งหมดนะคะ ฟัน อันนี้จะเป็นฟันของโรตารี่ใช้งานได้ปกติขายตามสภาพนะลูกค้า ค่อนข้างละเอียดแล้วไม่มีภาพนิ่งให้แล้วนะคะ ละเอียดกว่าภาพนิ่งค่ะ ดูคลิปเอานะคะลูกค้า กุ้งรวบรวมมาให้แล้วค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงตรงข้างหลังก็จะขึ้นสนิมละแต่ว่าราคาไม่แพงค่ะเบอร์หก นะคะตัวนี้จะเป็นเบอร์หกนะคะย้ำกันอีกทีหนึ่งเบอร์หกราคา สองหมื่น บาทนะคะ ถัดไปไอ้เบอร์หกราคา สองหมื่น บาทนี่ จะเป็นใส่กับรุ่น สี่ห้า สี่เจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ นะคะถัดมา อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี เอส นะคะ ตัวนี้โครงยังสวยอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูเบอร์ก่อน เบอร์เจ็ดค่ะราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้ามียอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นฟันของโรตารี่นะคะ พาดู รายละเอียดใกล้ๆนะคะ รถคันนี้จะตัวนี้จะใส่กับรุ่น แอล สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ ได้นะคะโครงยังสวยอยู่โครงยังดีอยู่นะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาท นะคะถัดไปนะคะ ถัดไปจะเป็นเบอร์แปดนะคะ ราคา สองหมื่น บาท นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอมาสนใจตัวไหนนะคะตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง นะคะใส่กับรุ่น สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ พาดูฟันนะคะ อืมโครงตัวนี้โครงมีเป็นสนิมและ ใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าถ้าอยากได้โรตารี่ราคาประหยัดนะคะ ตัวนี้เลยใช้งานได้ลูกค้า ซื้อช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ซื้ออะไรที่ราคาประหยัดหน่อยดีกว่านะคะ กุ้งให้ดูรายละเอียดครบถ้วนนะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นเบอร์ เก้า เบอร์เก้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดๆก่อน เบอร์เก้า สองหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้จะเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง นะคะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปดสอง ใส่กับ สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ฟันยังยังดีอยู่นะคะ ฟันยังดีอยู่นะคะฟันยังใช้ได้อยู่นะคะลูกค้า ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทส่วนตัวโครงเดี๋ยวไปดูโครงกันนะคะ โครงมีผุบ้างนะคะ อ่าลูกค้าลองดูแต่กุ้งขายตามสภาพราคาแบบไม่แพงมากนะคะลูกค้าตัวนี้ด้านข้างมีขาสกีครบนะคะ ถัดไป ตัวนี้หนึ่งแปดสองจะใช้กับรุ่น สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะถัดมาจะเป็นเบอร์สิบ สองหมื่น บาทเดี๋ยวเรามาดูโครง ตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง นะคะ โครงฝาปิดด้านหลังเป็นอย่างนี้ละไม่ค่อยสวย สองหมื่น บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ แอดไลน์ ไอ ดี มาเลยนะคะ สนใจตัวไหนแคปหน้าจอมาคุยกับกุ้งนะคะ แล้วกุ้งจานแนะนำขนส่งให้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าอยู่พื้นที่ไหนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาโรตารี่มือสองราคาย่อมเยาไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ คลิปนี้ อันนี้เบอร์อะไรนะ เบอร์สิบ เดี๋ยวถัดไปเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดตัวนี้ก็เป็นตาช้างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาดูคลิปไอ้ดูป้ายแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอมานะคะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้นะคะ อ่ะดูสภาพโครงก่อน ตัวนี้โครงยังดีอยู่นะคะ ลูกค้าอยู่ในสภาพโอเคเลยตาช้างนะคะ ไปพร้อมยอยนะคะ มียอยให้นะคะ เดี๋ยวไปดูฟัน ฟันไม่ค่อยเหลือแหละ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันไม่ชัด เดี๋ยวหา มันคว่ำหน้าหน่อย เดี๋ยวไปดูขาสกีด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งมีขาสกี อ่ะดูฟัน ตัวนี้จะเบอร์ สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใส่กับรถรุ่น สามสี่สามหก นะคะ ลูกค้า ถัดมา ตัวนี้เบอร์ สิบสอง สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลดราคาลงมานะคะ เป็นรุ่น หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ โครงอะไรก็ยังดีอยู่ ใบก็เต็มนะคะ ลูกค้า อาจจะต้องมีไปซ่อมนิดหน่อยแต่มันใช้งานได้ปกติแหละ ดูด้านข้าง อันนี้จะเบอร์ สิบสอง นะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทใส่กับรถรุ่น สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้า อีกด้านหนึ่งนะคะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูราคาก่อน เบอร์ สิบสาม หมื่นสอง นะคะ เบอร์ สิบสาม หมื่นสอง เป็นรุ่นที่ใส่กับ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์ เหมือนกันนะคะ มียอยให้ด้วยตัวนี้นะคะ ดูฟันแบบนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปปรับสภาพเองได้นะคะ ให้มันสวยๆได้ แต่กุ้งจะขายราคานี้สภาพนี้ค่ะ จะได้ราคาประหยัด หรือสำหรับพ่อค้าที่สนใจ ก็ทักไลน์มาเลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ รีบเลยนะคะ อย่าตัดสินใจนานเพราะมันจะหมดค่ะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนตอนนี้ไปดูคลิปเก่ามันหมดไปหมดแล้วทุกตัวเลย อันนี้เบอร์ สิบสี่ ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เป็นผานพรวน ตราช้าง รุ่น ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะคะ ตัวนี้จะใส่กับ สี่ห้าสี่เจ็ด ห้าศูนย์ นะคะ โครงยังสวยอยู่ หมื่นแปดพัน ลูกค้า ราคาดีงามไม่อยากให้พลาด แต่กุ้งจะเดินไปทางไหนต่อ หาทางเดินก่อน เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งนะคะ สนใจตัวไหนแคปหน้าจอมาคุยกันเดี๋ยวพาดูตรงนี้อีกนิดนึงดูตัวใบ ใบก็ยัง จริงๆลูกค้าก็เอาไปเปลี่ยนใบได้นะคะ ใบไม่ถึงพัน แล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบห้านะคะ ดี เอช สองสองห้า อี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผานพวนสำหรับใส่ รุ่น สามหก นะคะ สี่สิบ อืมขายตามสภาพนี้นะคะ ถัดไปนะคะ จะเป็น ล้อกันจมของรุ่น สี่เจ็ดห้า กับ ห้าสิบ นะคะ เอ่อเบอร์สิบหกนะคะ สามพัน บาท คู่ละ สามพัน บาทนะคะล้อกันจมของรุ่น สี่เจ็ด นะคะกับ ห้าสิบ อ่าเบอร์สิบหกนะคะ ถัดไปเบอร์สิบเจ็ด หนึ่งหมื่น บาทเป็นชุดใบดันของรุ่น สามสี่ สามหก เป็นใบดันคานบนนะคะครั้งที่แล้วทำคลิปไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน วันนี้เหลือหมื่นเดียวขายแบบขาดทุนเลย สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดสนใจโทรมาครบเซตของครบเซตเปลี่ยนได้เลยใช้ระบบไฮดรอลิกใช้ได้อยู่นะคะสิบเจ็ด หนึ่งหมื่น บาท ใครที่มีรถแบบรุ่นสามสี่เก่าๆแล้วแบบไม่มีผานดันหน้า นะคะกุ้งก็แนะนำมาติดที่นี่เลยประหยัดตัวต่อไปสิบเบอร์สิบแปดนะคะสิบแปด เบอร์สิบแปด สองหมื่น บาท นี่นะคะ มันจะดูเก่าๆคือมันเนี่ยมันวางไม่มีที่วางละ กุ้งเพิ่งมีเวลามาทำคลิป หนึ่งหกสาม อี นะคะ อ่าดูตรงนี้นะคะ สภาพอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ตัวนี้โครงก็ยังดีอยู่นะคะ สองหมื่น บาทลูกค้าถ้าอยากมันใช้งานได้ถ้าอยากไปได้สวยๆก็ไปปรับแต่งเอาหน่อยนะคะลูกค้าเบอร์สิบแปด สองหมื่น บาทใส่กับสาม หก สามสี่ สี่ศูนย์ได้หมดรุ่น หนึ่งหกสาม อี นะคะ อันนี้เบอร์สิบแปด ถัดไปไปดู เบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าอันไหน อันนี้เบอร์สิบ เบอร์สิบเก้าคืออันไหนอะ อ๋อเบอร์สิบเก้าคืออันนี้ สิบเก้าจะเป็นชุดใบดันคานบน ราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะคะชุดใบดันคานบนครบเซต เลยนะคะ เป็นรถรุ่นสี่เจ็ด นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะแต่พอดีว่ากุ้งเอามาเปลี่ยนติดชุดใบดันล่างให้ลูกค้านะคะ ชุดคานล่างถัดมาจะเป็นเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ นี่นะคะดูโครงนะคะโครงยังสวยอยู่นะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหาโรตารี่นะคะกุ้งไม่อยากให้พลาดจริงๆดูฟัน รถเอ้ยตัวโรตารี่ใช้งานปกตินะคะ ดูอีกด้านหนึ่ง นะคะโครงปกติ ตัวนี้นะคะ เบอร์ยี่สิบสาม สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ สภาพ ฟันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวตัดตัวถัดไปเลยนะคะ อันนี้ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะ ตัวเมื่อกี้นี้ที่เอ่อ เอาใหม่ กุ้งดู กุ้งแจ้งราคาผิดไม่ใช่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะอันนั้น สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นราคาเก่าอันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เบอร์ยี่สิบนะเบอร์ยี่สิบ หมื่นห้าพัน แล้วอันนี้ก็ เบอร์ยี่สิบเอ็ด หมื่นเจ็ดพัน นะคะโครงก็ยังสวยอยู่ลูกค้าใช้ได้ นะคะ อ่ะดูฟันไปเปลี่ยนเอาหน่อย นะคะ อ่ะตัวนี้ หมื่นเจ็ดพัน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง ใส่กับรุ่น สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ถัดมาเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แต่ดูเบอร์กันเลยดีกว่า เบอร์ยี่สิบสอง สามหมื่นห้าพัน ใส่กับ สี่ห้าสี่เจ็ด นะคะดูฟันฟันหมดแล้ว นะคะ สามหมื่นห้าพัน แต่โครงยังสวยอยู่นะคะโครงสวยนะคะลูกค้า ของตราช้าง ใครที่กำลังมองหาโรตารี่มือสองนะคะอย่าใจเย็นค่ะชอบปุ๊บ โทรมาปั๊บ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ตัวใหม่นะคะ สภาพนี้มีรถเอ่อมีตัวยอยให้ด้วยนะคะตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นเบอร์ เอาอีกรอบนึง เบอร์ยี่สิบสอง สามหมื่นห้าพันนะคะ ถัดมานะคะ เบอร์ยี่สิบสาม หมื่นห้าพัน ตัวนี้หมื่นห้าพันนะคะ อ่าไปดูฟัน ฟันนะคะฟันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะลูกค้าแต่โครงจะเป็นสภาพประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพัน คลิปของเก่าขายไปหมดแล้วมันจะเหลือแค่บางตัว สองสาม ตัว วันนี้ทำคลิปใหม่ไปแล้วนะคะวันนี้ทำคลิปใหม่ลูกค้าต้องมาดูคลิปนี้นะคะ ถัดไปเบอร์ยี่สิบสี่ หมื่นสองพัน บาท นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ดูสภาพนี้นะคะ ไม่มีภาพนิ่งแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ทำแล้วทำคลิป ละเอียดแล้ว นะคะ ลูกค้า ตามนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง จะพยายามทำคลิปให้มันละเอียด เพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายภาพนิ่งค่ะ ทำคลิปที่เดียวจบ ง่ายกว่า ถัดไปนี่ ห้าพัน ตัวที่ถูกสุดเบอร์ยี่สิบห้า ห้าพัน ใช้งานได้ปกติไม่ต้องกลัวนะคะ แต่ว่าถูก นี่ อ่ะ ห้าพัน บาท ตัวนี้นะคะ ตาช้างเหมือนกันนะคะ ดูสภาพไป ดูใบ ตัวนี้มันติดมากับ สามสี่ นะคะ เอ่อ สามสี่ แล้วก็ สามหก ใส่ได้นะคะ ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดกันเลยนะคะ ปกติร้านนี้จะเป็นพ่อค้ามาเหมาๆไป รอบนี้เอามาให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี กันบ้างนะคะ เดี๋ยวดูถัดไปนะคะ ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบหก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใส่ สามสี่ สามหก อ่ะ ดูใบ ใบยังพอใช้งานได้อยู่ หรืออยากจะเปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ แต่มันยังพอใช้งานได้ นะคะ โครงยังดีอยู่นะคะ ลูกค้า เลือกเอาเนาะชอบตัวไหน กุ้งพยายามทำให้มันละเอียดนะคะ ค่าจัดส่งไม่แพงค่ะ อยู่ไกลก็ สามพัน บาท อุบลอะไรอย่างเงี้ยที่กุ้งเคยส่งอยู่ ราคาไม่เกินนี้หรอกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึง อันนี้จะเป็นผานสี่ นะคะ ผานสี่ของรุ่น แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ นะคะ สอง เบอร์ยี่สิบแปด สองหมื่น บาท ราคานี้เลยไม่แพง คนโทรมาหาเยอะ ของเพิ่งเข้า เอามาขาย ดูสภาพเอานะคะ ยังใช้ได้อยู่ นะคะ แล้วก็ถัดไปอันสุดท้าย เบอร์ยี่สิบเจ็ด คู่ละ สามพัน บาท ล้อกันจมของรุ่น แอล สี่สิบ นะคะ ค่ะ ก็ทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด มีเบอร์ถึงเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปแล้วสนใจตัวไหนรีบโทรหากุ้งเลย หรือ ไลน์ ไอ ดี แคปหน้าจอส่งมาให้กุ้งว่าเบอร์ไหนแจ้งที่อยู่กุ้งจะเช็คราคา เอ่อ ตัวราคาจัดส่งค่าขนส่งให้นะคะ สำหรับราคาค่าขนส่งลูกค้าไม่ต้องกังวลราคาไม่แพงค่ะ เดี๋ยว เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งต้องขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เพจ Facebook นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ